มันป่วนอีกแล้วเนาะ ชวนไปเล่นข้างนอกอะเตรียมตัว ไปเล่นว่าว กับจักรยานสงสัยจะไปเล่นสวนมันชวนไปเล่นสวนอีกแล้วไปไปไป ไปก็ไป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  ไป ไปยัง นั่นรองเท้าแม็กเหรอ ไปพร้อมยัง ไปเงี้ยเหรอไม่เอาจักรยานไปเหรอ มีรองเท้าใส่เขาด้วย อ้าวเอาจักรยานไปอีก เอาจักรยานไปก็ถอดรองเท้าเถอะลูกปั่นไม่ได้เออ โอเค โอเคด้วย ขึ้นได้แล้ว รองเท้าขวางทางอีก จะขึ้นได้เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ยฮะ วุ่นวายแท้ ตกลงจะไปไหมเนี่ยโอ้โหใส่ตะกร้าเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยพร้อมสตาร์ท let's go อ้าวชนประตู เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย let's go ตกหลุมระวังล้ม เฮ้ย มันไปไม่ได้เนี่ยล้อมันฟรีเนี่ย มันจะไปได้ยังไง ต้องให้พ่อเข็นมา ไปเร็วเร็วเร็วแดดร้อนเร็วไปเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวเห็นหำเร็ว เร็ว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 แดดร้อนแดดร้อนเร็วเร็วเร็วแดดร้อนแดดร้อนเดี๋ยวเห็นหำ อย่าเลี้ยวไปโดนรถเขานะ รู้ป่ะลูก ตรงไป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  ไปห่างๆรถคนอื่นเขา เออไม่ให้จับเดี๋ยวมันล้ม เก่งจริงๆลงร่องน้ำแล้วลูกเดี๋ยวล้ม แม่ อ้าวนั่งเล่นตรงนี้เหรอไม่ไปขี้เหรอ เปลี่ยนมุมเห็นทำจะโดนบล็อก โอ้โหโอ้โหยกรถลอยเลยเว้ย ยกไปไหนนะ เอาไปลุยต่อ ปลายทางคือสวน ได้เวลาเข้าสวนอีกแล้วนะไปปั่นในสวนนี้นะลูก แดดร้อน
พ่อ พ่อพ่อตกปลา
อ๋อตกปลามาเอาตกปลา ปลา ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับความวุ่นวายของน้องแม็ก
ปลาได้แล้ว
ตกปลาตกปลา ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับยังมีอีกนี่ดูโอ้ย
หอม หอม
หอมนี่ละ
หอมจังเลย
โอ้ยหอมจังเลยดอกหญ้านี่นะ